นี่
ปลาลังคน
ปลาลังคนนี่หลายแหล่ตัวหนึ่งนี่เย่เย่ดีใจหลาย
เย่ๆดีใจร้าย
<laughs> หลายตัวหนึ่งแล้วนี่สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กับข่อยคือเก่า
คือว่าคือคนไปหาสา
มื้อนี้ข่อยก็สิไปซาปลาพี่น้องว่ามันสิไหลบ่หรือหรือบ่ไหลมาสามคนมื้อนี้เห็นเขาซาว่าไหลหั่นนะแต่ว่าจังมันสิมีหรือบ่ล่ะเขาซาเมื่อใดก็รอลุ้นนำกันว่าสิไหลหรือบ่เนี่ยก็มาสามคนกับเอื้อยกับเอื้อยตัวจริงกับเอื้อยพี่เอื้อยสามคน
ก็เอื้อยป้อมวะ
นี่
นี่คอยนี่แหละสิไปสะปลา
เออ
หาปลาตัวจริง
ป้านี่ข่อยสิถือโจก
หาปลาหลุดอีกเลย ก็เป็นบอกนะ
<laughs> นี่ก็ไปสามคนพี่น้องเอ้ยก็กำลังเดินทางมาหอนไก่สิหอนหมองซานะ
นี่ก็เป็นเอื้อยน้องน้ำโตขี้หลายๆกว่าหมู
โอ้ก็งาบเติบไปแล้วงาบกว่าเจ้าอยู่หรอก
มันก็งามคือกันแล้วจังได๋
โอ้
นี่ก็กำลังหาหมองซาก่อนพี่น้องเอ้ยถือขู่ถือแข้งมาเนี่ยแต่ว่าจักสิไหลหรือบ่ไหลก็รอเบิ่งน้ำกันหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ได้มาสิว่า ตัวเลย
อ้าว
ข่อยก็บ่จักคือกันว่ามันสิไหลบ่
บ่ไร เขาก็ย้อนเจ้าอันเดะพาคนหัวเราบ่เคยไป
โอ้บ่ได้เฮ็ดได้สิพามัน
ก็โอเคพี่น้องมาหอนที่ซาไปที่เรียบร้อยแล้วกำลังทางทางอยู่เพื่อสิทำภารกิจสาป่านี่น้องก็สิใหญ่เติบหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮ้ยมาลุ้นกันว่าสิมีบ่หรือบ่น้องกะแบบว่าเคยซาแต่ละปีแบบว่าพ่อไหลมองปลาซิวสองสามโตนี่หัวหน้าใหญ่เพิ่นโอ้ยกำลังสิลงมือ
เอาคู่ตัวนั้น เอาแล้วไปซื้อเรายมส่ง
<laughs> ซาแต่ละปีแหละปลาซิวสองสามโตพาว่าปีนี้มันมานหั่นนะ
เออสิมีทางป่านคือกันเนาะป่านบ่นะ
ฮัลโหลปานไหลลงหันติ
แล้วสิป่านทางนี้
น้ำมันสีร้ายพวกนี้
เบิ่งตั้งมันขาดอยู่แล้วแต่ว่าสิแหย่เข้าไปทางห้าหน่อยมาเริ่มช้าโดดนี่
ไป
มีอย่างด้วย ช้าไปทางไหน
ช้าลงฝุ่นไปสิป่านก่อน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยวิธีหาอยู่หากินแบบ
ป่านไหนป่านก่อนไหนสิให้มันกลับคืนได้สาค่ะ
อ่าห้องจะว่าช้าก่อน
วิถีชีวิตเฮาหั่นนะ
เอาช้าก่อนกระเบื้องสิ
วิธีหากินหาอยากก็สิแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยยามนี่หาสาปูสาปลา
ก็ช้าอยู่แล้ว
สาแต่ปีก่อนผุนแน่คันหอยสาก็มีหอยปานใหม่ๆแต่ว่า
ช้าไปสิป่าน
เฮ็ดได้ไว้ในติว่าจะจัดในติว่า
ยัดจังไหนมันสิอันนี้
นี่พี่น้องเบิ่งบังนี่ก็ใหญ่เติบพูมาลุ้นว่าสิสาบกบ่หรือบ่ถ้าเก่งก็บกหั้นนะ
ช้าบ่ให้น้ำมันกลับคืนเด้อ
ฮะ
ช้าบ่ให้น้ำมันกลับคืน
นั่นหัวหน้าใหญ่กำลังไปป่านเรียบร้อยแล้ว
จะได้ก็
มีสวะ
เออฮันดีบนหักอีซา ตาโตข้างอีกก่อน
นี่นี่นี่พี่น้องต้องซาซอยกันคนละใหม่ละมือจังโบกไว้
โอ้โอ้
เจ้ามันสิคำซะก่อน
จะกระหักออกกะตี้ทางเบื้องเจ้ามีน้ำมีแหนมค่ะเจ้ารถมุนเขาเลิศ
กะโอเคโอเคพี่น้องเดี๋ยวซาซอยเพิ่นก็จะเพิ่นสิหาย
โอ้ยเห็นที่ไปนี่
กะโอเคพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิซาก่อน
โอ้มีนกบินนำ
ซาเปลี่ยนเพิ่นก่อน มันต้องซอยกันคนละไม้ละมือ กันบ่บกนะ
เห็นบ่ถือบ่ตกตา
ซาไปก็เมื่อยอยู่หรอกพี่น้องเอ้ยเมื่อยอันนี้แล้วแหละปวดเบิดกูแขนนี่มันหัก เฮาหลีกบ่ได้มันเป็นชีวิถีชีวิตของเฮาหั่นน่ะ วิธีหากินหาอยากไปถ้าเฮาบ่หาเฮากะ บ่มีแนวสิกินแรง ก็หาไปหั่นติ นี่ก็ไก่สิบกแล้วพี่น้องเอ้ยช้ามากอะ เพิ่งเติบแล้ว อ้าวโอเคโอเคพี่น้องตอนนี้ก็จับเลยเลยนี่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  ปลาอีหยังนี่ ปลาลังคน
ปลาลังคน
นี่หลายแหล่ตัวหนึ่ง นี่เย่เย่ดีใจหลาย
เย่เย่ดีใจร้าย
<laughs> หลายตัวหนึ่งแล้วนี่ เดี๋ยวซ้ายอีกสักก่อนพี่น้องให้มันบกกว่านี้ก่อนเนาะจังสิมาหาให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิไหลบอกกำลังไหลตัวหนึ่งพี่น้องปลาลังคน กะโอเคพี่น้องคอยก็งุบมาหาเลยนี่ เฮ้ยไหลแล้ว ปลาอันนี้พี่น้อง ปลาลังคน นี่ตัวใหญ่เติบ นี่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  นี่ฮะพี่น้องกำลังไหลสองตัวในถุงตัวหนึ่ง เดี๋ยว สิงุบบัดนี้พี่น้องเอ้ยซากระเดิมบกหลายเติบเลยเนี่ย กำลังไหลปลาสองตัวพี่น้อง สองคะเดในถุงยางอามาสิใส่คู่
ใส่คูน้ำกัน
อามา สิถอกลงให้ ให้พี่น้องเบิ้งว่าไรไหลจักตัวแล้ว นี่พี่น้องกำลังไหลปลา สองโตปลา ปลาขาวก็แหละปลาขาวบ่หรือปลาสวยนี่แหละเฮ้ยไหนตัวนึงตัวนึงงุ้มงุ้มไหนดิดิงุ้ม งุ้มเออเออ นี่งุ้มงุ้มเอามันไปหาแล้วครับ ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
ย่อให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่นี่พี่น้องปลาอันนั้น
ปลานังคน
ปลาลังคนนี่ นี่
เอามาใส่คุที่น้อย
นี่นี่นี่ใส่คู่นี่สามตัวแล้วพี่น้อง นี่เดี๋ยวให้หนามันบกบกกว่านี้อีกก่อนพี่น้อง นี่กะไรสามตัวก็ถือว่า ดีใจแห้งพี่น้องเอ้ย ไหลสามตัว แล้ว นี่ น้ำกระบกหลายแหละ เดี๋ยวสิงมหาก่อน นี่
เขาว่าวันนี้ตีของมันบ่ทันได้ได้เนาะ
ก็บอกวันนี้
เออ
งมงมงม นี่ดินี่ดิ
ได้ได้ได้
ป้าป้านี่นะน้อยนี่ดิดิ
ไปจังวะเนี่ย
ปะปะปะเสื้อบ่ไปซะ
ตองนะตองนะ
บ่ต้อง
ปะตองพี่น้องปะตองปะตองตัวนี้นี
ตองน้อย ตองน้อย
่ ปะตอง นี่อีกปะซิวนี่แต่ปะตองหน่อยตัวหนึงพี่น้อง ไปซะนี่ปะซิวปะซิว นี่
นี่ปลาซิวน้อย
ปะซิวหน่อยก็มีพี่น้องเอาเลย
เอาเลย บ้านถ้ามันอึกเด้สามสี่ห้าหลาย
คือตอนเช้าเคยเห็นมันเหรียญได้แลดอยู่พี่นั่นน่ะ
เอ้ามันก็ลอยมาสิจ้ะ
ลอยซะบ่ ไหลซ้ำโตพี่น้องเลย
ปัญหาคนไหนมันกัน
เลย
เฮาบ่ได้มีอีสังตรงใดมันซ้ำนี่ทะละดีแล้ว
อืม บ่เลยมีแนวห้องพี่น้องเวลาซาหั่นนะปกติจะเอาแยงหรือว่าสวิงตรงไว้เพื่อบ่ให้ปลามันออกอันนี้ซาแบบจากจากไปเด้อโดด งมงม นี่นี่พี่น้องเดี๋ยวขอสิมาหางูปลาพี่น้องนี่ขอเจอแล้วเจอแล้วปลาอันนั้น
ปลาหากล้วย
บานเคินปลาหางกล้วยหางเกี่ยนะตัวไล่ๆ
ปลาหากล้วยโอ้ยหางกล้วย
โอ้ยมีน้ำเลย โอ้ยมักสลักจักจำแล้วมักสลักเอา
กำปั๊บแล้วนะ
กำปลาโปรดนี่อะไรเลยพี่น้อง
นี่ได้นะ
เย้นี่
แพงที่สุดเลยปลา
ปลาแสบพี่น้อง
โลหนึ่งสามสิบห้า
ปลาหางกล้วย
เขาขายโลหนึ่งสาม
มันยังดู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 นะ
หมานหมานมือนี่ นี่ มันหลีพี่น้องมันหลีมันสน
โอ้โอ้ยเหยียบน้ำ
อันนี้หางมัน
หมุนเข้ามาท้ายใกล้ๆ
หลุดก็เอาเกิบไปเนาะ
นี่พี่น้องปลาคอปลาคอ
ใช่
นี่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 มาสีเข้าใกล้ๆเอามายับมาใกล้ๆนี่นี่นี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องปลานี่นะนี่นะนี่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 เดี๋ยวขอสิงุบมึงก่อน
สิไหลมันอยู่ดี
เอ้ยมันรุดมันรุด เอ้ย ไล่ไล่แน่ ไล่แล้วพี่น้องปลาคอปลาคอนี่ โอ้ย เอาเอามาซะเลย
อ้าวอ้าว
ห่วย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 
<laughs>
อยู่เฮ็ดจังซั่นนะแบบอยากอ่านกล่อง
พี่น้องมันรุดมือ
เพราะว่าจับไหลแล้วผัดไปเนาะ
โอ้ยเกือบบ่ไหลพี่น้องเอ้ย นี่ปลาคอ ไป
ไง
อ้าวไปบัดเดียวผมบ่
กดตับรถ ตอนนี้ก็สิมาลุยน้องที่สองพี่น้องน้องที่หนึ่งหันซ้าไปเรียบร้อยบวกเรียบร้อยหลายๆไอ้ป้าคือพี่น้องนี่แหละ ไอ้ป้ามอง หาหกเออสามสี่หาโตนะปลาปลาสนะ นี่เดี๋ยวสิมาสาน้องใหม่กับพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอ เดี๋ยวขอสิลงไปสาก่อน นี่ น้องที่สองนี่ก็ ใหญ่พ่อเกือบซ้ำกันกับน้องที่สาที่แล้วนะพี่น้อง นี่น้องตัวนี้นี่ โอเคพี่น้องนี่น้องที่สองนี่ก็บกไปที่เรียบร้อยแล้วนี่นี่นี่บกแหละ สามากะเฮิงเติบเมื่อยร้ายขออยากกินน้ำก็เพราะอยากกินน้ำบ่ได้ถือน้ำมากินพี่น้องเอ้ยข้อแห้งอยู่นี่ แล้วก็อดอ่านทาเมื่อกินอยู่บ้านพุ่นแหละ มันบ่มีน้ำด้วยนี่มีแต่น้ำขี้ต้มไม่กินบ่ได้แด้ น้ำขี้ต้มขี้อันนี้ เดี๋ยวให้มันบกๆก่อนพี่น้องก็สิไปหาจับหอยผุดหอย เก็บหอยเก็บเพชรนี่ยังก็เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ย เห็นหอยก็เอาหอยกับปูกับปีก็เอาเบิด ปลาสอกปลาซิว เดี๋ยว มันบกเดี๋ยวขอสิลงไปลุยว่ามันสิมีบ่เนาะพี่น้องเนาะลุ้นรอลุ้นกันเนาะน้องที่สองเนี่ยว่าสิมีบ่หรือบ่หั่นนะข่อยก็ยังบ่ทันหูคือกันแล้ว
เรื่องมันสิหมุนเด้อ
ยางมาขายน้ำสิ พอยางนี่พี่น้อง
เดี๋ยวเห็นปลาเห็นอีจังตีมีเป็นเหยียบกระโดดเลย
ได้แล้วตัวนึงน้องนี่ เด้อ นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวขอสิ
ตัวหนึ่งอีสังพี่ทอได้โตได้อยู่นี่
เออนี่นี่นี่ นี่พี่น้องตัวที่สองตัวที่สาม
อืม
นี่นี่นี่น้องนี่ก็ถือว่า หลายๆตัวเติบพี่น้องนี่นี่นี่
นี่ นี่นะนี่
โอ้โอ้ โอ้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 อุ้ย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  โอ้ยปักมือเขาไปจากปลานี่
ปลาจะไม่รู้
ปลาลูก พี่น้องปลาลูกปลาลูกเออปลาอย่างนี่
แต่
ปลากด
ปรากฏ
ปรากฏปรากฏ
ปลากดพี่น้องปลากด นี่นี่นี่ นี่ปลาตอง
นี่ปลาตองนี่
ปลาตองพี่น้องโอ้ย มาเริ่มพี่น้อง เอฟ ซี มาหาจับปลาน้ำข่อยมานมานมือนี่ ปลาซิวปลาอันนั้น อุ้ยอุ้ยปลาซิวปลาซิว นี่ปลาซิวหน่อยพี่น้อง มือนี่นี่บ่าวโอลีบ่ได้มาน้ำ
นี่นี่นั่นนั่นนี่นี่
ไหน อุ้ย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 
เดี๋ยวป่ะ
ไหลแล้ว เฮ้ยมันรู้ตีนข่อยก็มี
นี่
นี่พี่น้องปลาอันนั้น
ปลาตอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปลาซิว
โอ้ยพี่น้อง หูซึกมานมือนี่ นี่นี่มันรู้ตีนข่อยก็มี ปลาซิวหน่อยโอ้โอ้นี่ดิ อุ้ยอุ้ย
พี่เด้พี่เด้เดี๋ยวนะ
ปลาซิวปลาซิวนี่ มันแบบนี้นี่ก็พ่อสาอยู่หรอกพี่น้องเอ้ยมัน มันมวน
รูตีนพวกนึง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยกุ้งก็มีพี่น้อง กุ้งก็มี ไม่ใช่เลยปลาซิวน้อย
ซ้ำก็เฮ็ดอันนั้นน่ะ
นี
บ่อ่ยากเว้านะ
ปลา นี่นี่นี่พี่น้อง
ว่าแงกๆแงกๆอยู่เพิ่นเฮ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว มามามาเอาอยู่พี่นี่ก็มีนี่ก็มี มามาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันโอ้ปลาอีกทางนี้เบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆอีกนะ
งามเลย
นี่
เบิ่งไกลๆพี่น้อง
ปลาน้ำข้นเลยนี่
ปลาลังคนนี่
โอ้ยเหยียบอ่อนๆ
โอ้ โอ้ยหูซึกหมานพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่
อืม
เห็นหน้ากูนำติ
ปลาน้ำข้นเลย
นี่ปลาลังคนพี่น้องหมานหมาน หมานอยู่ นี่นี่
นี่เบิ่งในขู่นี่
ปลายังนี่ นี่ นี่พี่น้องปลาลังคนคือกัน เฮ้ยปลาอีสักตัวนี้ ปลายังนั่นนี่ปลาอีอีอี นี่พี่น้อง ปลาอันนั้น นี่พี่น้องน้องนี่ก็ได้ซ้ำนี่แหละนี่นี่ โอ้ ก็ถือว่าได้หลายตัวเติบน้องนี่พี่น้อง
ตรงนั้นเห็นตัวใหญ่อยู่
อุ้ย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 
อย่าไปมึงนะ
มักสะเล่มักสะเล่แต่ แม่พี่น้องพี่น้องเอ้ยโอ้ยมันมันมันนี่
นี่บนตีนกูนี่นี่นี่
ใช่
ป่าน
มันสิปักมือ
ไปจ้ะ
เอาขึ้นเทิงมันสิปักมือ
โอ้บ่ลุก
โอ้ปลานี่ปลาอีหยังนี่
บ่ลุกก็ได้ปรากฏปรากฏ
ปรากฏปรากฏปรากฏเรื่อง
ปลากดพี่น้องปลากด
เอาออกปรากฏเรื่อง
นี่ปลากดเงียงนี่ ปลากดเหลือง
มันสนอยู่นี่ป่ะ
มันส่วนก็
แม่อีหยังอยู่ไหนรุ่น
ใช่ เอาหน่อยโหลดมีสักเตา
มันตะเต่าเลย
มีหอยพี่น้องหอยกับหอยนับนี่
คุณได้หอย
เก็บหอยมาให้อีแม่แล้วต้ม แล้วว่าเห็นอีหยังก็เอาเบิดแล้วว่าบ่ให้ บ่ให้เหลือแล้วว่า
มันอึดเด้
หอยหลายแท้
มันจะกิน
นี่หอยพี่น้อง ตายหน่วยอยู่ ยามมันอืดเห็นอีหยังก็เป็นอาหารเบิดพวกนี้ เออใส่นี่ก่อนเฮ้ยแม่ป่า โอ้เหยียบจนมันตายพี่น้อง
มันมันมันสดมันสด
มันบ่ตายหรอก
เหยียบมันจนมันสิแย่ปองอ่องเลยนี่
ได้หอยหน่อยหนึ่ง นี่นี่ เออ
มันสดพี่น้องเอ้ยเขาต้อง เขาต้องงุ่มหาเพราะว่าป่านี่มันสดอยู่ในตามขี้ตมมึงสิเนี่ย
นี่ตัวหนึ่งนี่นี่ป้านี่อาจิ้ว
นี่ปลาซิวพี่น้อง ข่อยอันนั้นนะพี่น้องเอ้ย
ปรากฏเรื่องได้
ข่อยหันซ้าแหละข่อยบ่ได้ใส่แยงนะพี่น้องข่อยซ้าตักซ้าจวกจวกจวกแล้วมันออกไปน้ำ
อืมปรากฏเรื่อง
มองข่อยซ้าไปน้ำ นี่ปลากดเหลืองพี่น้อง นี่ ถือว่าบ่เสียเที่ยวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พอไหลปนอยู่ดอกบ่ไหลต้มในแก้วน้อยปนเฮ้อ ไม่ไม่สั่ง
เนี่ยแม่งแม่งหล่านะ
โมเมนไม่โอ๊ย
แม่นบ่
ตัวตกกันเลย <laughs> พี่การเราแม่งหล่าเลย
อย่างนี้นะ ของแปลกๆคือแมงหล่าหั้นแหละตัวน่ะ
ซาออกไปก็เออเออเหยียบอีสังมา ซาถิ่มไปกับท้องทำโตพี่น้องงุ้มเอาอยู่หมองซา
ได้หอยพู้นเด้อ
นี่มาหาหอยก่อน โน่หอย ใส่หลามเท่ามึงได้ดอกหอยนี่เนาะ โมมี่บ่ปลาแทนเฮ้ย ย่างเหรียญแดดอยู่นี่
ป่า
หึ ปลาอีช่างไหน
อ่ะ
ปลาคอหน่อยได้เนี่ย
อืม
มันซนนะ
ปลาคอหน่อยพี่น้อง
มันซนในขี้ตุ่มแล้ว
ปลาคอหน่อย มันสดตามขี้ต้ม
นี่หุ่นว่าใหญ่แท้ห้อยนะ
ใช่
หุ่น
โอ้หอยหน่วยใหญ่พี่น้องนี่หอยใหญ่ นี่ ปลา นี่ ให้พ่อแม่พี่น้องในเบื้องน้ำกันนี่ ยังบ่ทันได้ร่วมกับน้องตัวที่หนึ่งนี่น้องเฉพาะน้องตัวนี้พี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวรอหาซาน้องใหม่ก่อน นี่ก็น้องที่สามพี่น้องซาบกไปที่เรียบร้อยแต่บ่ได้เห็นตอนซาเนาะพี่น้องเนาะ
ต้นหน่อยๆอัดไว้ก่อนยันไป
นี่ก็ น้องที่สามเนี่ยพี่น้องเอาหาเบิ้ง เห็นแล้วบ่เนี่ย
เห็นแล้ว
ปลาอีหยัง
ปลาดุก
นี่พี่น้องปลาลูกปลาลูก นี่
อืม
ปลาลูก
เดี๋ยวไปถอกอยู่พี่
คือบ่ใส่ขู่ไว้บ่มีอันใส่นะคันบ่ใส่ขู่ก่อนจะใส่ถุง เอาขู่น้อยที่สามมาเนี่ย
เรื่องที่ถอกน้ำทิ้งก่อน
ไหลปลาลูกตัวหนึ่งพี่น้อง กับปลา
ไปไปไป
อ่ามักตะแลตะแลแซ่ ไปแล้ว
ไม่ใช่แล้วเนาะ ไม่ใช่ได้เหรอ
น้องที่สามนี่ก็ถือว่ากำลังไหลตัวหนึ่งพี่น้องปลาลูก
น้ำบัว
ว่าสิไหลคือน้องตัวนั้นบ่พี่น้อง นี่
บัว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 เลย
นี่ปลาตองพี่น้อง
รัดไปก็นัดนะ
นี่นี่นี่ปลาตอง นี่ ปลาตองปลาเสื่อมปลาตองนะ พงไว้ในก้อน
เนาะเนาะเนาะ
น้องนี่สิบ่ฮะ ปลาอีหยังนะพี่น้องปลาอีหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ งมเบิ่งว่าเป็นปลาอีสังเนาะ นี่นี่นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวกล่องได้ถึงน้ำถึงไหนค่ะ
อุ้ยบ่ไหลซ้ำพี่น้อง บ่ได้บ่ได้
มีความสุขไปคุณไปคุณได้หน่อย ไปคุณได้หน่อยเอาหน่อยเอาคักๆเอาหน่อย
นี่นี่เพิ่นกำลังจับปลาลูกกันอยู่พี่น้อง
เอาคักๆได้แล้ว
ว่าปลาลูกมันรุดออกจากขู่ไป
บอกแล้วบ่
ให้มันไหลไหล
บอกแล้วบ่
นี่
ใช่เลย
ใช่แหละ
ได้เลย บ่ทันได้เห็น ซาซา ซาแล้วก็งมน้ำ
ช้างงมในขู่แล้วมันดูมีของตรงเด้
เออมีของโต
ปลาลูกหัน
ยัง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 
ยังบ่
เออ
โมเมนได้นี่
ไปยัง
โมเมนปลาดุกตัวนี้
ปลาดุกหางตัวน้อยเอ้าเจ้าก็ตรงดีๆสิ ได้แล้วบ่ ปลาดุกตัวน้อยแล้วนี่มันตัวใหญ่
ฮัลโหลนี่เลยตัวรุดอยู่นี่ได้มีทางไปทางนี้
ปลาดุกคือกันแต่ปลาดุกตัวน้อยตัวใหญ่หันไปแล้ว
บ่เห็นซ้ำ อ้าว
อันนี้ปลาดุกตัวน้อยตัวใหญ่ค่ะบ่ทันได้เห็นเออ
นี่ปลาลูกหน่อยบ่นี่ ปลาลูกหน่อยพี่หน่อย
ตัวใหญ่ค่ะบ่ทันได้เห็น
พี่น้อง ตัวใหญ่หันรุดไปหนึ่งจะไปใส่แหละมันรุดหันได้เนี่ย มันรุดอยู่แถวดินนี่มันสุดนะ หินน้ำออกน้อยหนึ่งตีแล้วกันเอาคูหน่อยซะเอาเอาเอาพี่น้อง นี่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 
ปลาดุกน้อย
พี่พี่อยู่ไหนพี่รุ่น
อุ้ยอุ้ย
อยู่ใส่ใส่
นี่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 ปลาลูกหน่อยพี่น้อง
คู่คนนี้
เจอแล้วปลาลูกตัวใหญ่ตัวนั้น
เอาเส้นนี้ดีกว่า
ก็ถือว่าน้องนี่ก็แหละปลาลูกพี่น้อง ไหลปลาลูกสองโตตัวน้องนี่ นี่ปลาลูกน้อยตัวนี้ ออกลง นี่ปลาลูกตัวใหญ่ใหญ่กว่ากันน้อยนึงตัวนี้ อิ้วโอ้โอ้โอ้เอาเอา
ตีมันตี
เอาตี
อยากออกตี้ขอยมันถือกล่องกะหัน
ตีจะโลดตีโลตีโลดมันแลดมันตะแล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 ตะ
เหียบห้อยแล้ว
เหยียบหอยแล้วบ่ฮิตอีก อืมสองตัวพี่น้องปลาลูกมวนนี่ นี่ แต่สองตัวแล้ว น้องอื่นมันมีปลาลูกนี่น้องไหนก็ถือว่าได้ปลาลูกสองตัวพี่น้องเลย ปลาตัวขอเห็นมึงหนึ่งหันจะมันไปใส่ละปลาอันนั้นนะเออรุดปลาสั่งปลาหัวแหลมๆนะ
ป้ากล้วยบ่
เออพอสิจ้าพอจ้าบ่ไหลลอยลงนี่นะ
เออเห็นแต่มองเห็นเห็นอยู่ น้องอะไรมันบก มันสีสนได้บัดนี้
นี่มันสิสนตามขี้หือไหมเนี่ย นี่หอยได้หอยหน่อยหนึ่ง
ปลาหน่อย
อยู่ นี่น้องนี่ก็ได้สามสี่ตัวแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวโอเคพี่น้องเดี๋ยวสิกลับเพียงน้องนี่ได้แหละ เพราะว่ามันคำแหละมานี่กะสาได้สามน้องเท่านั้น กับผู้ดีคำ